หาย 8 ปีเลี้ยงลูกจนเป็นสัตวแพทย์ ชีวิตปัจจุบัน อ๋อย ศุภชัย เธียรอนันต์ อดีตพระเอกสังข์ทอง ยังหล่อดูดีไม่เปลี่ยน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานพระเอกละครพื้นบ้านจากวงๆที่ใครหลายคนชื่นชอบและก็รู้จักกันอย่างดีนั่นคืออ๋อย ศุภชัย เธียรอนันต์ เป็นชาวนครราชสีมาเกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2500 มีพี่น้องทั้งหมด 6 คน โดยอ๋อยเป็นบุตรคนที่ 4 มีผลงานการแสดงมากมายอาทิสังข์ทอง ปี 2524 สุวรรณหงส์ 2525 สี่ยอดกุมาร 2526 ขวานฟ้าหน้าดำ 2526 เหรียญมรดก 2527 พระอภัยมณี 2527 และอื่นๆอีกมากมาย โดยปัจจุบันอ๋อยอายุ 64 ปีแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้เขาจะอายุเข้าเลข 6 แต่ก็ยังคงสุขภาพร่างกาย แข็งแรงดีมากๆ โดยหากใครติดตามชีวิตของเขาผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ก็จะพบว่าเขานั้นมักอัปเดตชีวิตอยู่เสมอ ทั้งยังมักจะพูดคุยกับแฟนๆ ผ่านทาง Facebook บ่อยครั้งอีกด้วย ทางด้านชีวิตส่วนตัวอ๋อยสมรสและมีทายาทเป็นบุตรสาวที่ตอนนี้โตแล้ว และกำลังศึกษาอยู่ชั้นป.โทอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่ง คนเป็นพ่อภูมิใจมากๆเลย สำหรับทางด้านชีวิตเส้นทางบันเทิงของเขานั้นเมื่อชีวิตวัยเยาว์ย่อมมีความซนเป็นธรรมดาของผู้ชาย แต่เป็นคนน่ารัก โดยในสมัยนั้นคุณแม่ของเขาเปิดร้านของชำชื่อ ร้านศรีเจริญมาลี อ๋อยได้เข้าเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญโคราช และเข้าร่วมเป็นยุวธิกะสมาคมในเวลานั้น ซึ่งอ๋อยอายุได้ประมาณ 13 ขวบ ในช่วงระยะปิดเทอมทางยุวธิกะสมาคม จัดให้นักเรียนได้บวชเป็นสามเณร1 เดือน ในช่วงระยะปิดเทอมอ๋อยได้บวชกับเขาด้วย ซึ่งเป็นช่วงระยะเดียวกันกับที่คุณพ่อได้จากไป ซึ่งอ๋อยเสียใจกับการจากไปของพ่อในครั้งนั้นมากทีเดียว สำหรับชีวิตทางด้านวงการบันเทิงเมื่อเขาโตและเรียนจบปวส.เขาได้ถูกชวนเข้าวงการโดยหรั่ง ไพรัชสังวริบุตร โดยหรั่งเห็นอ๋อยมีบุคลิกนำส่งเสริมจึงให้ทดสอบแสดงเป็นเรื่องแรก ในเรื่องวงเวียนกรรมนั่นจึงเป็นจุดเริ่มแรกของอ๋อยซึ่งกลายมาอยู่ในวงการค้าเงานั่นเอง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ